สวัสดีค่ะพี่น้อง ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเป็นคำพยานเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะ เป็นคำพยานย้อนหลังนะคะ เมื่อวันที่ 12 เดือน 12 2020 ค่ะ ตอนนั้นนกผึ้งก็มารับเชื่อใหม่ๆนะคะ ก็ยัง รับเชื่อแล้วก็รับไฟแล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกค่ะ ที่สัมผัส จากพระเจ้าแล้วก็สัมผัส การทรงรักษาของพระองค์ค่ะ ในช่วงแรกๆต้องยอมรับว่ามีการต่อสู้ ด้านฝ่ายวิญญาณหนักมากค่ะ เพราะว่าเรามาเป็นคริสเตียนใหม่ๆ แล้วก็มีการต่อสู้แล้วก็ฝันร้ายทุกคืนค่ะ แล้วก็มีโรคประจำตัวก็คือว่าเป็น กระดูกคอทับเส้นค่ะ แล้วมันปวด ทรมานมากค่ะ แล้วก็บวกกับเพิ่งมารับเชื่อใหม่ๆ ก็จะโดนโจมตี ด้านจิตวิญญาณ แล้วก็ปวดทรมานนอนไม่ได้ค่ะ ทีนี้ก็ได้เล่าให้อาจารย์แม่ Gasama ฟังนะคะ ว่าหนูมีอาการแบบนี้แบบนี้ อาจารย์แม่ก็ พานำอธิษฐานค่ะ แล้วก็ได้รับ ได้รู้สึกว่า ณตอนนั้นค่ะมีอะไร มีการต่อสู้ด้านจิตวิญญาณ หนักมากค่ะ คือมันก็แปลก ซึ่งเราก็ไม่เคยเจอ สถานการณ์อย่างนี้เนาะ เราก็รู้สึกว่ามันอาจารย์แม่ก็พาอธิษฐานนำอธิษฐาน แล้วก็ขับไล่ในพระนามพระเยซู สิ่งที่แอบแฝง ที่ไม่ว่าจะมาจากสิ่งไหนก็ตาม ทำให้เราเจ็บป่วยทุกสิ่งทุกอย่าง อาจารย์แม่ก็พานำอธิษฐานก็อธิษฐานตามค่ะ แล้วในระหว่างนั้นก็รู้สึกว่ามีการต่อสู้ แล้วก็มันก็ หนักค่ะ หนักแล้วก็ หนักแล้วก็ขนลุกวืบวับวืบวับ แล้วก็ พอตอนอธิษฐานจบมันก็หลุดแล้วก็หายไปเลยค่ะ ก็ตอนนั้นก็อัศจรรย์ใจมากค่ะ เพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ที่พระเจ้าทรงรักษาแล้วก็ขับ ผีร้ายวิญญาณชั่วจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ แต่เราสัมผัสได้ว่ามันมีจริง แล้วก็สัมผัสได้ว่าพระเจ้ามีจริง พระเจ้าเป็นความรัก แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นค่ะ คอข้างซ้ายนี่คือแบบ หายไปเป็นปลิดทิ้งจนถึงเนี่ยค่ะ 2022 ไม่เจ็บไม่ปวดอีกเลยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าค่ะ แล้วก็ ขอพระเจ้านั้นยกชูอาจารย์แม่ให้สูงขึ้นในทางเดียวนะคะ ขอบคุณที่เป็น ผู้นำที่รักลูกแกะของพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ